อร่อยมากเลย พาไปรัสทำอาหารเก่งมากเลย อร่อยมากเลย จริงเหรอ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยกล้ากิน จะบอกอะไรให้นะ น้องชายฉันทำอาหารแย่มากเลยล่ะ ใช่ไหมล่ะ น้องชายฉันทำอาหารอร่อยจะตาย เฮ้ดูท่านายจะชอบจริงๆสินะนั่น ฉันว่าก็อร่อยดีนะ <laughs> จะว่าไปฟริกของโลกนี้ ดูเหมือนจะโดนนายแกล้งเยอะสินะ ฟริกเป็นเด็กที่มีความเชื่อสูง มันก็ไม่แปลกที่ฉันจะรักเธอ มันจักจี้นะ แล้วที่นายทำแบบนั้นไปน่ะ นายรักเธอหรือเปล่า <laughs> รักมากเลยเขาจะไอ้พวกบ้า โอ้ my god เฟลมันยิ้มด้วยล่ะไอ้น้องชาย หยุดเลย ส่งให้น้องพับสแวปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ไอ้แซน ว้าว ผมเก็บรูปก่อนนะ เป็นที่ระทึก ไม่ ใส่แบบนี้ นายปรุงมากไป มันจะอร่อยได้ยังไงฟะค่ะ ขอโทษ แต่ฉันว่านายทำอาหารเก่งมากเลยนะ ทำอะไรกันนะจากพี่งั้นเหรอ ฮะ โอ้ย เฟล นายอยากดูอะไรเจ๋งๆหรือเปล่า ฉันยุ่งอยู่โว้ย อีกอย่าง ฉันไม่ดูคลิปโป๊ของแกเด็ดขาด ไม่ใช่เฟย อีกอย่างเด็ดมากไม่อยากดูเหรอ เฟลมันยิ้มด้วยล่ะ พี่แซนยูทีเขาส่งมาให้น่ะชวดฮะจะ What the fuck ไอ้บ้าเอ้ย มีความน่าหมั่นไส้มาก หน้าถีบสุดๆ ฉันว่าฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฉันอยากจะอ้วกอะออกจะน่ารักนะพี่ใหญ่ หัวร้อนบ่อยจริงๆเลย ให้เสียงภาษาไทยโดยอาบิเคโคไทยแฟนดับ